สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Story หนึ่งสี่เจ็ด ครับ เป็นเรื่องราวของนักสนุกเกอร์อีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองนะฮะ หลังปีใหม่เนี่ยโอ้โหเชื่อเหลือเกินครับว่าหลายคนก็จะติดตามนะครับว่ามีนักสนุกเกอร์คนไหนที่น่าสนใจนะฮะ วันนี้เราเดินทางมาถึงอ่อนนุชเลยนะครับ ผมไม่ได้มาคนเดียวครับ มาพร้อมกับอาจารย์ต่ายพิจิตรครับ แม่วันนี้เป็นนักสนุกเกอร์ที่ทุกคน ชื่นชมผลงานเขานะอาจารย์
ครับ
นุกคอนหวันนะปรมินทร์ด่านจิรกุล
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีอีกครั้งครับมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนนี้เคยอยู่กับอาจารย์ใช่ไหมตอนอยู่ศูนย์ฝึกอยู่
อ่าตอนอยู่ศูนย์ตอนอยู่ศูนย์เพราะว่าอ่าส่วนใหญ่ที่นักกีฬาที่ประสบความสำเร็จปัจจุบันนะ
นะฮะ ครับ
อันนี้ไม่ได้คุยนะพูดให้ฟังเฉยๆอ่า
นะฮะ ของแท้
ส่วนใหญ่จะผ่านที่อยู่ศูนย์ฝึกนะฮะของการกีฬาของสมาคมนะครับ
ใช่ครับ ครับ
นุกก็เป็นหนึ่งในนั้นในรุ่นรุ่นเขานี่ติด
อืม
top top ของประเทศทั้งหมด
ถูกต้องฮะ
ก็ เดี๋ยวพี่ต้นเริ่มก่อนอ่า
อ่าได้ครับแม่วันนี้เดินทางมาไกลเลยครับจริงๆเนี่ยบอกเลยครับว่าเป็นนักกีฬาที่น่าจับตามองเขามีดีกรีไปถึงแชมป์หกแดงประเทศไทย
ใช่ครับ
แล้วก็เคยติดทีมชาติตอนนี้ก็อยู่ในแคมป์ทีมชาติด้วยแต่เราจะไล่เรียงตั้งแต่อดีตดีกว่าตั้งแต่เด็กเลยอาจารย์
ครับ เราย้อนกลับไปนิดเดียว
ย้อนไปนิดเดียวตอนเด็กเลยครับมายังไงไปยังไงมาเล่นสนุกนะเล่าให้ฟังหน่อย
อ่าย้อนนิด เอ่อนุกนุกเป็นคนนครสวรรค์เลยไหมนุกคอนหวันใช่นะคอนหวันเกิดคอนหวัน
ใช่ครับผมใช่ครับครับก็ตั้งแต่ตั้งแต่เกิดก็ อยู่นครสวรรค์ครับเกิดมาก็เจอโต๊ะแล้วครับมา
นะฮะ อืมคุณพ่อคุณแม่ เป็นคนสวรรค์ไหมครับ
ก็ ใช่ครับผมคนคนนครสวรรค์เหมือนกันครับ
ใช่ครับอ่าบ้านบ้านมีมีโต๊ะ
มีโต๊ะครับผม
อ่าเห็นไหมคุณต้นส่วนใหญ่นะร้อยละเก้าสิบนะ
สภาพแวดล้อม
อ่าที่เก่งแต่เด็กเนี่ยส่วนใหญ่บ้านจะมีโต๊ะบังคับเป็น
ครับ ใช่
เหมือนมันโตมาแล้วมันก็
เห็นเลย
ก็เห็นนะครับ
อ่
ใคร
มัน
า
คือคุณพ่อแทงสนุกเหรอหรือไง
ก็ต้อง คุณพ่อเล่นครับใช่คุณพ่อชอบืฮะแล้วก็แล้วก็แล้วก็เปิดกิจการเล็กๆเราโตมาเราก็เห็นเขาเล่น
อ ม อ่า ครับ
มันก็เป็นธรรมดาเนาะเป็นของเด็กเล่นเราก็เราก็เราก็
อืม
อืม
ชอบเล่นแล้วก็แทงทุกวันทุกวัน
เล่น เล่นโต๊ะอ่าบ้านมีกี่โต๊ะมีโต๊ะ
สมัยก่อนมีห้าห้าตัวนะครับรู้สึกน่าจะห้าตัวครับ
ห้า เป็นเป็นอพาร์ตเมนต์ไหมถ้าถ้า
อืม
มันอ่าตอนแรกมันเป็นอ่าโต๊ะเนี่ยอยู่ข้างล่างอพาร์ตเมนต์อยู่ตรง
จำไม่ผิด อืม
อืม
ลานจอดรถเลยแล้วก็กำลังสร้างตึกขึ้นมา
ครับ
ครับ
ไอ้โต๊ะก็เป็นชั่วคราวอยู่ข้างหน้าอ่าก็
อืม
อืม
แทงไป
อืม
อ่าโดดเรียนบ้างอะไรบ้างนะพี่เนาะแต่ว่า
อืมครับ
เป็นเป็นอะไรนะ
โดดไม่เคยไปไหนเลย
ที่อพาร์ตเมนต์นั้นเป็นบ้านด้วยใช่ไหมเป็นตึก
เป็นบ้านด้วยใช่ครับเป็นตึก
มีกี่ชั้นครับ
มีห้าชั้นครับห้าชั้นครึ่งครับ
อื
อ๋อแสดงว่าครอบครัวค่อนข้างขัดสนนะฮะลำบาก
ม ลำบากลำบากครอบครัวลำบากครอบครัวเนี่ยผมบอกเลยดูแล้วแสนยากลำบากเพราะอะไรต้องคอยเดินเก็บตังค์อ่ะ
มีอพาร์ตเมนต์ เออ
นะเหนื่อยเหนื่อยนะฮะต้องคอยเดินเก็บตังค์ทุกสิ้นเดือนเนี่ยนะอาจารย์คอยเก็บตังค์ชาวบ้านเขา
พอแล้วพี่ต้นพอแล้วพี่พอแล้ว
นะ เออเดี๋ยวตอนนั้นเล่นตั้งแต่ตอนอายุประมาณเท่าไหร่นุก
น่าจะ
ปออะไร
ถ้าจำได้ในคือในประมาณแปดเก้าขวบครับแปด้เก้า
โอ ถือว่าโอเคแล้ว
แปดขวบเก้าขวบตอนนั้นยังไม่มีรองเท้าเนาะ
ประมาณปสี่ปห้า
ก็ยังแทงไม่ไม่ได้ใส่ครับก็แทงเอียงๆ
ใส่ไหมเอาอะไรต่อไหม
อ่าครับ
แทงสนุกสนุกครับผม
ใครใครสอนนะคนแรกครู
ก็ไม่คิดว่า พ่อครับต้องเป็นพ่ออยู่แล้วครับ
อ่าไม่ต้อง อ่าคาดเดา
อืม
ต้องเป็นพ่อครับ
ได้เนาะว่า
คุณแม่ก็จะอยู่โต๊ะอาหารโต๊ะ
ใช่
อ่าใช่แม่ชอบทำกับข้าวใช่
กับข้าวใช่ไหม คนละโต๊ะกันแยกกัน
คุณแม่นี่เจมอกนี่ทำอาหารสุดยอดอร่อยมากอร่อยมากอร่อย
ยอดเยี่ยมจริงนะผมเคยไปทานนะ
ครับ
มากอร่อยมากเนาะก็ตอนนั้นเล่น
อ่า
อ่าบ้านเรามีห้าโต๊ะนะครับตอนนั้นแล้วใครใครใครเป็นมือหนึ่งของที่โต๊ะ
ใช่ครับ ไม่ไม่มีไม่ไม่มีมือหนึ่ง
ที่แทงดีๆอ่ะในโต๊ะที่เด่นเด่น
ไม่ ก็มีเด่นเด่นสมัยนู้นก็จะเป็นพวกพี่เด่นอุทัยอะไรเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็
ๆครับ อืม
น้าจอร์ดนี่ก็นานๆมาทีหนึ่งนะแล้วแล้ว
อื ม
แล้วก็ แล้วก็จะมีพี่ติ่งอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับชุดชุดชุดคนใน
อ๋อประมาณนั้น
คนในพื้นที่คนใน
ละแวก
อ่าฮะอ่าฮะ
พื้นที่ครับผม
แล้วตอนนั้นอ่าเราก็เรียนนครสวรรค์ได้เด็กเลย
เรียนใช่ครับ
อ่าประถมที่ไหนเรียนที่ไหนครับ
ประถมเรียนอ่าถ้าเป็นเมื่อก่อนครับวันทามารีครับเป็นวันทาตอนนี้เป็นเซนต์โยเซฟแล้ว
บอนทามารี
โอ
ต้อนนี้เป็นเซนต์โยเซฟแล้วครับ
โรงเรียนนั้นพวกเกี่ยวกับคริสต์ป่ะ
ที่ใช่ครับใช่ครับ
ภาษาคุณต้องดีแน่เลย ดีไหม
ก็เดชะพระนามพระบิดาประมาณนี้พอได้อยู่
<laughs> อ่าเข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 าจะแจกด้วยใช่
<laughs> อ่า อ่าใช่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 
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ภาษาอังกฤษ
เนาะก็เรียนตรงนั้นพอประถม เนาะมัธยมก็ต่อที่นั่นเลยไหม
มัธยมมาเรียนโรงเรียนนครสวรรค์ครับ
อ๋อเรียน
อืม
ใช่
ประจำจังหวัด
ใช่ครับ
อืม
เรียนอ่าสหไหมรวมไหมรู้ว่าหญิงจะแยกชายหญิง
อ่าตอนนั้นรวมแล้วครับตอนนั้นรวมแล้ว
เมื่อก่อนมีแยกอ๋อรวมเป็น
อืมสหสห
รวมแล้วใช่ครับตอนนั้นรวมแล้ว
อ่าบางจังหวัดยังมีนะยังมีแยก
ใช่ใช่ใช่แยกครับ
อะไรประมาณนั้นนะฮะอ๋อก็แปดเก้าขวบแทงพอได้แล้วสมัยก่อนนี่เล่นหกแดงหรือห้าแดงตอนนั้น
ก็แทงพอได้ มีทั้งสองอย่างแต่น่าจะเป็นห้านะผมจะจำไม่
ห้าแดงเนาะ
ห้าแดงครับ
ผิดนะ แล้วก็มาเป็นหกครับ
ใช่เพราะว่านุกปีนี้ก็
สามสิบฝ่า
ยี่สิบกว่า
ใช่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 
กว่านิดหน่อย
<laughs>
<laughs> ก็ก็ประมาณเอ่อยี่สิบปียี่สิบกว่าปีแล้วก็น่าจะเป็นห้าแดง
ครับ ครับใช่ครับใช่ครับ
นะถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมตอนนั้นเนาะอ่าแล้วแล้วพอเล่นเนี่ยเล่นจนถึงอ่าพ่อแม่ก็สนับสนุนอยู่แล้วเพราะว่าลูกอยู่กับโต๊ะใช่ไหมครับ
ใช่
ก็แบ่งเวลากลับมา
ก็ก็ไม่ก็ก็เรียนด้วยแล้วก็
อืม
อืม
ก็มีโดดบ้างนะครับก็ไม่โดดบ้างเป็นธรรมดานะแต่โดดแต่โดดแล้วแต่ผมไม่ไปไหนเลยผมโดดผมกลับบ้าน
อืมอืมอืม อืมธรรมดา อ่าอ่า
อ๋อ
เพราะว่ามีขารออยู่
อ่
เฮ้ย
มีขามีขา
า
ขาย
รออยู่
ใช่มีขารอให้
ก็กลับมาเล่นลูกละ
รับให้รับประทาน
ยี่สิบ สิบ
อ่า
อืม
ยี่สิบเพราะว่าตอนเมื่อก่อน
อ่า
ไม่ได้ขอเงินที่บ้านไปไปโรงเรียน
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อหาตามโต๊ะ
หาทำโต๊ะครับใช่ใช่ใช่
อ่าคือมันมีตังค์หล่นทุกวัน
ก็ครับลูกก็สิบยี่สิบสามสิบก็เล่นอยู่วันทั้งวันนะครับก็
โอ้
อุ้ยลายนะเนี่ย
โดด
แสดงว่าคุณเป็นคนทำมาหากินตั้งแต่เด็กเลยนะ
โดดมาก็ ก็โดดมาก็มารอโดดมาก็มารอรีบมาครับเดี๋ยวขาหนีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปรมินทร์ อ๋อ อ่าใช่ใช่เพราะเดี๋ยวไปถ้าไปช้าปุ๊บเดี๋ยวเขาไปเล่นที่อื่น
ใช่
อ่ารีบเลย
ใช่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 
มันมันก็เป็นการ entertain ลูกค้าอย่างหนึ่ง
ใช่ใช่
แต่ว่าทำลูกค้าแรงหรือเปล่า
ใช่
แรงไหมแรงไหม
ก็มีเสียบ้างได้บ้างครับช่วงนั้นก็ยังเด็กๆเนาะแต่ว่าชอบฮะ
อ่า อ่า อ่าฮะ
อืม
โดดบ่ายสองบ่ายสามนี่มาแล้วโผล่มาบ้านโผล่มาบ้านแล้วอ๋อบอกแม่เอ๊ะทำไมกลับเร็วจังอ๋อเลิกไว
อ่า อ่า อ่า
เลิกไว
ธรรมดาธรรมดา
ก็มาแล้ว
แล้วตอนนั้นฝีมือเป็นไงครับแทงเหลืองถึงดำแม่ง
ระดับไหนเออ
ก็แทงได้แล้วนะพอแทงพอ
ถือว่าเก่งแล้วนะ
อืม
แทงได้แล้วครับเหลืองดำก็พอแทงได้
อายุเท่าไหร่ตอนนั้นอายุ
สิบกว่ากว่าครับสิบสิบสองสิบสามอยู่ประมาณ
สิบสาม
โอ้ไม่
อืม
เนี้ยครับนะสองสิบสามก็
ธรรมดานะครับเหลืองดำหมดโต๊ะเนี้ย
ใช่ใช่แทงยากนะ
พอแทงได้ครับ
บางที่เนี่ยนะฮะเหลืองถึงดำอ่ะหรือหนึ่งแดงถึงถึงดำเนี่ยนะครับก็ให้เป็น
อืม
โบนัสนะฮะอ่าเมื่อก่อนอาจจะเป็นเครื่องดื่มที่ไม่แอลกอฮอล์
ใจ อ่า อ่า
อ่าให้ให้เป็นแบนไว้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับผมดูแลไป
มีนะมีนะยากนะยาก
มีมีครับยากยาก
ใช่ใช่ อ๋อพอพอเล่นตอนนั้นอ่าจนถึงเดี๋ยวนะมัธยมมันอายุเท่าไหร่สิบสาม
ประมาณนั้นครับ
อืม
สิบสาม
แต่ตอนนั้นก็ยังก็ยังไม่ได้เล่นจริงจังอะไรมากมายนะอ่า
สิบสาม
อืมอืม
เพราะว่าเพราะว่าก็ก็ ก็ยังมีผสมกับการการเรียนอยู่แล้วแล้วแม่ก็ให้ไปเรียนอ่ารู้สึกว่าจบมหนึ่งไปแล้วก็
อ่า
อืม
มสองนี่รู้สึกแม่ให้ไปเรียนต่างประเทศ
อืมอืม
โอ้ย
ใช่
จะไปต่างประเทศเลยเหรอ
ไปไปเรียนไปเรียนเรียนเรียนหนังสือ
อ๋อจะไปเรียนหนังสือต่างประเทศเออไปมอประเทศอะไรไว้ตอนนั้น
ก็ทำ อ่าไปไปเรียน ไปเรียนตอนนั้นไปเรียนนิวซีแลนด์มาครับหนึ่งหนึ่งเดือนไปเรียน
อุ้ย
อืม
อ่าเพื่อไปเอาภาษามา
ภาษามา อ่าแล้วก็
ซัมเมอร์ซัมเมอร์
คือตอนนั้นน่ะแม่เขายังสนับสนุนเรื่องการเรียนอยู่
อืม
เขาก็ให้ผมไปเรียนภาษาส่งไปอยู่เมืองนอกเลย
ครับ อืม
ก็ เดือนแรกก็เดือนหนึ่งภาษาก็สนุกดีมันเป็นเป็น summer ครับ
อืม อ่าไปอยู่นิวซีแลนด์ใช่ใช่ใช่
ก็สนุกดีแล้วก็กลับมาเรียนใหม่
อืม
มสองกว่าก็เริ่มก็เริ่มอ่าพอพอจะเข้ามสาม
อืม
เขาก็ให้ไปอีกทีเนี้ยเขาให้ไปเป็นเป็นเข้าเข้าโรงเรียนมัธยมของเขาเลย
โอ้
คือเรียนยาวเลย
โอ้ยดีนะ
ไอเราก็ไม่ได้ค่อยชอบภาษาอังกฤษเท่าไหร่แต่ว่าเราไปเพราะว่าเด็กอะเนาะก็ก็แม่เขาให้ไปแล้วเขาก็บอกว่าแล้วเขาก็เหมือนจะหลอกหลอกเรานิดนึงว่าพี่สาวจะตามไป
อ่า อ่า เราก็ตามใจแม่ อ่าอ่า อ่า
อืม
อ่าให้เราไปนำทางก่อนเราก็ไปครับเราก็ไปด้วยคำที่ไม่รู้อะไรเราก็ไปครับภาษาก็ไม่ได้เก่ง
ครับ อืม อ่าถูก
ไม่รู้เราเดินทางคนเดียวต่อเครื่องคนเดียวไปเองคนเดียวเลย
ใช้ได้ใช้ได้ถือว่าดีนะ
ทุกวันนี้ไม่รู้ไปได้ยังไงรู้ไหมพี่นะ
ลา
พอไปปุ๊บก็ไปถึงก็ไปติดต่อมหาลัยเองอะไรไปคนเดียวผมก็งงๆมันก็ไปยังไงก็ไม่รู้
<laughs> เออ อ่า เหรอไปคุยเองทำเองเลยเหรอ
เอ้ยเรื่องเดี๋ยวนะ
ใช่
เก่งเก่งถือว่าเก่งเพิ่งรู้เนี่ยเพิ่งรู้
เรื่องนี้ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย เออ
ไปไปมาก็ยัง
เลยกันว่าเขาเออ
ไปเรียนไปเรียนอ่าไครสต์เชิร์ชมา
เออ
อ่าครั้งที่สองนะครับไปเรียนมาเดือนหนึ่ง
อืม
อืม
ภาษายังไม่เก่งนะครับ
อืม
ครับ
สุดท้ายแล้วเราก็ต้องต้องย้ายเมืองไปเรียนเป็นเป็นโรงเรียนมัธยมของเขาตอน
อืม
ไปปรับพื้นฐานปรับพื้นฐานอืม
ใต้เลยตอนใต้ของประเทศเลยตอนนี้เหมือนไปเข้าโอ้โหเหมือนแบบเงียบ
นิวซีแลนด์
ประเทศ
มาก
ออสเตรเลีย
อะไรเนี่ย
นิวซีแลนด์ครับ
อ๋อนิวซีแลนด์
โอ้เป็นนิวซีแลนด์ไกลนะเออ
เงียบมากครับเงียบแบบว่าไม่มีอะไรเลยครับในนั้นนะ
เออ เออเออ
ไม่มีห้างไม่มีโอ้โหเงียบจริงๆผมไม่รู้ผมอยู่ได้ยังไง
เออ เหรอ
ผมอยู่ประมาณเดือนกว่า
อืม
หนีกลับมา
หนี
แม่ด่าโอ้โห
หนีกลับมาเองเลยโดยไม่บอกแม่เหรอ
อ้าวแล้วหนีกลับได้ไงอะเดินทางได้ไง
บอกไหมบอกไหม
โอ้โหนี่ตอนนี้ไม่รู้แม่ก็จะจำได้นะ
เอาเล่าเลยเล่าให้แม่ฟัง
เจ๊ม็อกฟังนะครับว่าลูกแม่เอาตังค์ไปใช้เท่าไหร่อ่าเล่าให้ฟัง
ไม่ใช่ตอนนั้นน่ะ อ่าเราเราได้ใช่ไหมเราได้
อ่า อ่ะเล่าได้เล่าได้แม่เขาคงเบื่อแล้วแหละไม่คุยด้วยแล้ว
อ่า ก็แบบ ก็แบบว่าโทรหาบ่อยมากนะตอนนั้นตอนนั้นมันก็ต้องโทรผ่านเก็บเงินปลายทางเนาะ
อ่า ใช่ใช่
สมัยก่อนนะครับก็โทรก็ค่าโทรก็เดือนสองหมื่นกว่านะ
โอ้โห
แล้วก็แล้วก็ตังก็ไม่มี
อ่า
ผมก็ต้องเก็บเงินรายอาทิตย์ที่เขาให้โรงเรียนนะครับเก็บไว้แล้วก็วางแผนหนี
อ่าอ่า อ่า อ่า
จะวางแผนหนีจะกลับบ้านนะมาแต่ขอพ่อแล้วแต่พ่อพ่อเขาก็เห็นใจเราแต่แม่เขาก็อยากจะให้เราอยู่ให้ได้เพราะเขาจ่ายเงิน
อ่า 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 เขาอยากจะให้เราเป็นนู่นเลยไปเจอโลกอีกโลกหนึ่ง
เขาจ่ายเงินไปแล้วอ่าใช่ ใช่เขาอยากให้ให้ให้ชีวิตก็ดีขึ้นเราเข้าใจเนาะแต่ว่าเราอยู่ไม่ได้
อ่า ใช่ใช่ ไม่ได้เพราะเรามีขารออยู่ที่โต๊ะ
ไม่ไม่ใช่
เกี่ยวไหม
ภาษาเขียนภาษาครับ
เอาภาษา
ภาษามันมันคือ
เพราะคิดถึงขาไง
คือเราไปเรียนโรงเรียนมัธยมอ่ะมันมันต้องใช้ภาษาค่อนข้างค่อนข้างเป๊ะ
อ่า ถูกต้องครับถูกต้องครับเข้มงวด
ซึ่งเรามันก็แค่งูปลา
อืม
พอไปนั่งเรียนอ่ะโหนั่งมองเพดานอยู่แล้วไม่เข้าใจ
อืม เออ
เราแต่พอเราพอเราอธิบายทางทางบ้านเขาก็อยากจะให้เราอยู่ให้ได้นั่นแหละนั่นนะ
อืม ใช่ใช่เขาบอกให้ทนไปเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะซึมซับไป
อ่าใช่ พออยู่ไปอยู่มาเริ่มอึดอัดอดทนไม่ไหวครับก็เลยเก็บเงินซื้อตั๋ว
เออ อืม อืม อืม
เพื่อจะกลับมาอีกเมืองหนึ่งเพื่อบินกลับไทย
อืม ครับ
เออ
ก็วางแผนอยู่สัก เป็นเกือบเกือบเดือนเหมือนกันนะกว่าจะหนีกลับมาได้
โอ้โห คุณนี่มันจอมวางแผนตั้งแต่เด็กจริง <laughs> เออ
กว่าจะหนีกลับมาได้โอ้โหโทรเขาโทรกันจ้าละวันเลยพี่เพราะว่าวันที่ขึ้นเครื่องมา
เออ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  เออ
เขาโทรกันตรงตรงเขาเขาโทรหาตำรวจเพราะว่าเราเป็นนักเรียนต่างประเทศเข้าไปเนี่ยถ้าคนหายเนี่ย
ใช่เขาตามดีเพราะคนหาย ใช่
คนหายมัน
เป็นเรื่องเป็นเรื่อง
มันมันอันตรายใช่
เสียชื่อประเทศเลย
ถูกต้องครับ
ใช่ใช่ใช่เขาโทรกันจ้าละวันเลยเหมือนเราทำให้เขาวุ่นวายเลย
ใช่เป็นไง ใช่ครับถูกถูก
ทุกคนนี้ขนลุกเลยพูดได้ขนลุกเลยไม่รู้
<laughs> เอาละเขารู้วันนี้แหละเออ
มันเป็นเรื่องราวในชีวิตเรื่องหนึ่งเรื่องนั้นมัน
เล่าหน่อยเล่าหน่อยแล้วแล้วแล้วตอนนั้นหนีออกมานู่นนี่นั่นกลับมาเป็นไงคุณแม่เจอปุ๊บบอก
ก็กลับมาก็ต้องมาอยู่อีกเมืองหนึ่งก่อนประมาณเดือนกว่าเกือบเกือบเดือนกลับพร้อมกับคนไทยที่ที่ที่อีกเมืองหนึ่งกลับมาเขาก็ไม่คุยกับผมเลยเหมือนกันนะ
อ่า อ่า ใช่ถูกโมโห
แม่เขาคงงอนๆครับแล้วก็แล้วก็ แล้วก็กลับมามุ่งทางสนุก
อืม
ก็ก็เริ่มมาเล่นเล่นสักแป๊บแล้วเข้าไปหาอาตายนี่แหละ
อืม หาอาจารย์เลย
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยววกกลับมานิดนึงครับว่า
ใช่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 
เออ
ใช่
นุกนุกมีพี่น้องกี่คนนะขออนุญาต
มีสามคนครับ
สามคนคนโตเป็น
เป็นพี่ชายพี่ชายครับพี่นิวครับ
ผู้หญิงชายพี่ชาย อ่าฮะคนคนรองคนกลาง
อ่า คนกลางเป็นพี่แนนของคุณสาวครับ
เอาเป็นคนเล็ก
ผู้หญิง
คนเล็กครับ
อ๋อเราคนเล็กอืมคนเล็กเป็นไงอาจารย์ส่วนใหญ่จะเป็นไง
ถึงว่าถึงว่า อ๋อก็ดีฮะดี
<laughs> โอ้ คนเล็กส่วนใหญ่ที่บ้าน
ดีกับใจตัวเอง
เออเดี๋ยวนิดนึงนิดนึงเออ
ก็ไม่เห็นเหรอ
เออ
ส่งไปนิวซีแลนด์
ส่งไปนิวซีแลนด์เออ
ก็ก็อุ๊ยเป็นอะไร
ผมเพิ่งรู้นะว่าเขาไปขนาดนี้นะเป็นนักเรียนนอกนะไม่รู้เลยฮะ
ใช่ถ้าเป็น ผมไม่รู้สมัยนุกสมัยเนาะสมัยพี่ต้นเป็นยังไงจริงๆมันต้องถ้าไปแล้วเนี่ยมันต้องไปเรียนปรับภาษาปรับ
ครับ ไม่มีโอกาสครับไม่มีโอกาส ถูกต้องพื้นฐานพื้นฐาน
ใช่ใช่
ไม่งั้นเรา
แต่เราปรับ
ประมาณ
ฟังไม่รู้เรื่อง
เราปรับสั้นมาก
ประมาณครึ่งปี
เดือนหนึ่งเรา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 
โอ้เดือนพอ
ส่วนใหญ่เขา
สามารถ
เดือนพอเหรอเดือนพอเหรอ
เขาปรับเป็นปี
ไม่พอครับไม่พอไม่พอเราไม่สามารถเข้าไปเรียนในโรงเรียนที่เขาเรียกประจำได้
ไม่ได้ไม่ได้ใช่ต้องปรับก่อน
ใช่
ถูกไหมครับทำทำกันบ้านอีกฟังอีกมันหลายอย่างครับ
ในยุคก่อนๆเนี่ยมันเคยสมัยผมรุ่นพี่ผมนะฮะ
อืม
มันมีสถาบันนะขออนุญาตนะฮะสถาบัน เอ ยู เอ
อ่าถูกต้องถูกต้อง
อ่ามันมีถ้าคุณผ่าน เอ ยู เอ เลเวลเท่าไหร่น่ะมีสิทธิ์
ค่อยไปเรียนใช่
อ่าอ่าอ่าประมาณ
อ่าไปเรียนได้
แถวสวนลุม
หลังมันมีอะไร TOEFL อะไรเยอะ
อ่า TOEFL TOEIC ใช่ครับ
อ่านะฮะตรงนั้นแต่แต่ว่ามาหลายอย่างเขาไม่ให้ละ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
อย่างไรต้องไปเรียนปรับพื้นฐานใช่ไหม
อย่างน้อยครึ่งปีนะอาจารย์อย่าง
ใช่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 
อุ้ยแต่ก็ดีนะ
น้อยนะบาง
อย่างน้อยครับ
ผมว่า
คนก็เป็น
อย่างน้อยต้อง
ในความ
ปีๆ
มีครับ
คิดผมนะว่า
อืม
นุกเนี่ยได้ไปต่างประเทศเราได้เห็นประเทศที่ขออนุญาตนะเขาน่าจะเจริญกว่าเรา
อืม เจริญกว่าเราแน่นอน
ใช่แล้วนิวซีแลนด์เขาว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่
ถูกครับ
เป็นเมืองที่เขาต้องไปเรียนหนังสือเลย
อยู่อย่างเดียว
ใช่
อยู่อย่างเดียวใช่ครับอยู่อย่างเดียว
บังคับจบบังคับจบ
นะครับใช่ใช่ใช่นั่นแหละเขาเป้าหมายเป้าหมายคือเขาถึงส่งผมไปที่นั่นเพราะว่า
ใช่เขาใช้คุณเป็นหมอผมดูแล้วที่นั่นน่ะ
<laughs>
ชัวร์ๆคุณแม่
ใช่ครับ
ใช่ไหมได้ภาษาเป็นหมอเป็นนักวิจัยเป็นนักคิดถูกไหมว่าแต่ว่านุกโอ้โหใจมัน
ใช่ครับ
ไป
เหงาอ่ะ
หนึ่งไปได้ภาษาสองไปปรับพฤติกรรมผมเดานะ
ครับ
อ่าถูกต้องมันครับครับใช่ใช่
เพราะว่า เพราะว่ามันมี
คือถ้าอยู่ได้เนี่ย ถ้ารอดเนี่ยมันก็อาจจะอีกแบบหนึ่งเลยชีวิตถูกไหมฮะแต่ว่ามันไม่
ยาวๆเลย ถูกต้องครับมาอีกแบบหนึ่งอาจจะเดินใส่เสื้อกาวมา
มันก็ไม่ง่ายนะครับ
ใช่ไหม
โน่โน่หรืออยากอะไรป่ะกลับมาอาจจะบวชเลยก็ได้เออเออชีวิตปลง
เอออีกแบบหนึ่งก็ได้
อ่า
ถูกต้องครับเนี่ยเดินมาใส่เสื้อกงเสื้อกาวหรือเป็นนัก
ใช่
ออกแบบวิศวงวิศวะว่าไป
อ่าใช่ครับใช่ครับ
เพราะเมื่อก่อนมันมี
อืม
choice เยอะเนาะอ่าขออนุญาตเรียนอ่าพูดถึงเรียนต่างประเทศนะ
ครับ ครับ
อ่าสมัยก่อนนะเขาบอกว่าถ้าคุณอยากจบนะเมื่อก่อนออสเตรเลียนิวซีแลนด์ไม่มีคุณต้องไปอังกฤษ
อืม ใช่
เพราะว่าสถาน
อ่าใช่
ล่อตาล่อใจมันน้อย
ถูกต้องครับ
คุณไปอเมริกาส่วนใหญ่ร้อยละแปดสิบไม่ค่อยจบ
เละแน่นอน
เพราะว่ามันมีทุกอย่าง
สิ่งเราตามเราใจมันเยอะ
ยั่วยุ
เสรีภาพใช่ใช่เขาก็มาช่วงหลังเนี่ยเขาบอกถ้าคุณอยากจบคุณไปเลยนิวซีแลนด์ออสเตรเลีย
อ่าครับครับ นิวซีแลนด์ออสเตรเลียใช่ใช่ใช่สองประเทศนี้ก็จะ
ใช่ใช่เพราะว่าเป็นเมืองที่แบบ
มันตั้งใจเรียน มันเงียบไงมันเงียบ
ใช่แล้ว เป็นเมืองที่เจริญ และเป็นเมืองที่ ผังเมืองดีมากเพราะเป็นเมืองเมืองเกิดใหม่
อืมเขาวางล่วงหน้า
อ่
อ่าใช่ใช่
ใช่
าเนาะ
ใช่เขาทันสมัยกว่าเราหลายสิบปีกันเนาะ
ถนนเป็นบล็อก
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
บล็อกใช่ไหมใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
ประมาณเพราะว่าอย่างผมเคยขออนุญาตเคยไปออสเตรเลีย
อืม ครับ
อ่าแท็กซี่ต้องมีแผนที่มี map
ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวหลง
อ่า
<laughs> คือมันมันมันเป็นบล็อกหมดเลยอะแล้วมันง่าย
บ้านเมืองเขาวางแผนไว้เยอะ อืม
เวลาขับรถอะไรก็ว่าไปอ่ะทีนี้มาเรื่องของนุกเนาะพอพอถึงตรงนี้แล้วเนี่ยอ่าไปกลับมาแล้วตอนนั้นก็ก็ต้องต้องต้องเบรกเรื่องสนุกก่อนสิไปต่างประเทศใช่ไหม
อืม
ก็เบรกไปครับเบรกไปเบรกไปเลย
ใช่ นานนานไหมกี่เดือนกี่เดือน
ประมาณสามเดือนได้มั้งครับสามสี่เดือน
เนาะเพราะไปหนึ่ง หนีโรงเรียนมาอยู่อีกเมืองหนึ่งอีกเดือนหนึ่ง
ก็นั่นนะประมาณเกือบเกือบสามเดือนได้ครับเกือบเกือบสามเดือน
ไปเรียนเดือนหนึ่งสามเดือน และไอ้ที่ที่หนีมาอีกเมืองหนึ่งเนี่ยไม่มีใครรู้เลยใช่ไหม
ครับมันมารู้ตอนถึงสนามบินครับอ่ะ
เหรอ
อืม
ผมหนีมาปั๊บตอนนั้นน่ะสิบโมงกว่าของที่นู่น อ่าไทยยังมืดอยู่เลย
ใช่ใช่ถูก
ตังค์หมด
อืม
เพราะว่าตังค์ผมอะ ซื้อตั๋วหมดแล้ว
อ่า
เหรียญเหลือนก็ไม่มีไม่มีอะไรเลยแล้วผมเดินอยู่ในสนามบินประมาณหกชั่วโมง
อ่า อ่า โอ้โห
รอ
เพื่อจะรอขึ้นเครื่อง
รอรอ รอทอที่ไทยอะสว่างแล้วก็จะโทรหาแม่
เอออ๋อ อ่า
เพราะว่าตอนนั้นโทรไม่ได้มันตีสี่กว่าๆตีห้ามันมันเขานอนอยู่
อ่าเขานอนอยู่ อืม
ก็รอเดินวนไปวนมาเดินวนไปมาแล้วก็เหลือบัตรเอ็มอยู่ใบนึง
อืม อืม
เหลือตังค์อยู่ยี่สิบดอลมั้งครับ
อืม
ดันเข้าไปพี่เด็กตอนนั้นน่ะสิบกว่าขวบอ่ะ
อ่า
ดันเข้าไป
เป็นการ์ด
ก็จะกดตังค์ออกมา แล้วมันไม่ให้กด
อ่า
ก็ยัดเข้ายัดออกยัดเข้ายัดออกยัดจนโลโหอ่ะ
อ่า
เอานิ้วคามเลย
อ่า
คาไว้
ห้ามอย่าไม่ให้มันดัน
มันก็ดัง
มันไม่ดันคราวนี้มันดูดเข้าไปเลย
ตังหายไปอีก
ตังหายรอธนาคารในสนามบินเปิดเขาต้องมาไขตู้ให้อีกโอ้วุ่นวาย
เลิก โอ้โห เออแล้วคุณสื่อภาษาเขารู้เรื่องไหมไม่รู้
มันก็ตอนนั้นอาจจะบอกเมื่อยมือเมื่อยมือ
เมื่อยมือเมื่อยมือ เมื่อยมือ
เฮ้ยนี่เก่งนะฮะเขาสามารถสร้างเรื่องได้เยอะแยะเขาตั้งแต่เด็ก
เออ เออเออจริงจริง
<laughs> รอพอรอประสานงานตอนนั้นก็คือรอรอทางให้ทางบ้านประสานงานกับบริษัท
เออ
แล้วบริษัทเขาก็ติดต่อไปทาง ที่ที่อยู่มหาลัย
ครับ
ว่าเออเนี่ยเราเราอยู่เมืองเมืองนี้แล้วนะ
อ่าฮะ
แล้วอ่าแล้วก็แล้วก็ให้เขาให้เขาประสานงาน family เดิมมารับเราที่สนามบินกลับบ้านก่อน
อืมอ่า
แล้วรอวันกลับอะไรประมาณนั้นใช่ใช่ใช่
โอเคเรื่องนิวซีแลนด์โอเคเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะกลับมาเรื่องสนุกฮะ
ได้เลยครับ
เรื่องกำลังสนุกนะฮะเข้มข้นเลยฮะ
สนุกมีหลายเรื่องในชีวิตผม
นะฮะสำหรับนุ๊กปรมินทร์เดี๋ยว อี พี หน้าเรามาชมกันใหม่ครับว่าเรื่องราวความสนุกของเขาสำหรับนุ๊กคอนหวันจะเป็นอย่างไร อี พี หน้าเจอกันใหม่ครับ